ติดปัญหาเรื่องขนส่งอีกแล้วครับผม <laughs> ว่าจะส่งให้ลูกค้า แต่ว่า รถขนส่งเขายังไม่รับเลยครับช่วงนี้ ก็เลยต้อง คืนเงินมัดจำให้กับลูกค้านะครับผมต้องขอโทษ ทุกคนด้วยนะครับ ที่จองลูกหมูของเราไว้นะครับ ก็มีหลายท่านเลยนะครับ ที่ต้องคืนเงินมัดจำให้นะครับ เนื่องจากส่งลูกหมูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ทยอยแบ่งนะครับสำหรับใครที่ อยู่ไม่ไกลนะครับ ที่สามารถส่งได้นะครับ ก็จะ แบ่งให้นะครับ ส่วน ท่านไหนที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สามารถส่งได้นะครับ ก็คง ต้องคืนเงินมัดจำให้ลูกค้าแหละครับ